อย่ามองข้าม สัญญาณเตือนร้ายตอนกลางคืนที่คุณอาจไม่เคยรู้อาจนำไปสู่โรคร้ายอย่าง มะเร็ง ได้ หลายคนอาจคิดว่ามะเร็งต้องมาพร้อมกับร่างกายที่ซูบผอมหรือคลำเจอก้อนเนื้อเท่านั้น แต่ความจริงแล้วร่างกายของเรามักจะส่งสัญญาณเตือนภัยมาก่อนหน้านั้นเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลากลางคืนที่เราพักผ่อนและร่างกายอยู่นิ่งๆ อาการผิดปกติเหล่านี้จะยิ่งปรากฏให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง 3 อาการที่มักเกิดขึ้นบ่อยๆ ในช่วงกลางคืน ซึ่งหากเกิดขึ้นซ้ำๆอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงอย่าง มะเร็ง ได้เลยนะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้มาจากนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชสีราม ที่ได้แบ่งปันความรู้ผ่านทางเพจ Facebook หมอเจด https://www.facebook.com/djdhealth ครับ 1. ปวดกระดูกตอนกลางคืน เจ็บแปลบที่ซ่อนอยู่ใต้ความเงียบสงบ อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือปวดตามข้อต่อหลังจากการทำงานหรือออกกำลังกายมักจะดีขึ้นเมื่อได้พักผ่อนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นอาการปวดกระดูกที่เกิดขึ้นตอนกลางคืน โดยไม่มีสาเหตุไม่ได้หกล้มไม่ได้ยกของหนักแถมยังปวดจนรบกวนการนอนหลับแบบนี้ต้องเริ่มสงสัยแล้วนะครับ เพราะอาการนี้อาจมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งกระดูก หรือมะเร็งที่แพร่กระจายไปยังกระดูกได้ สาเหตุหลักๆ คือเซลล์มะเร็งจะไปกระตุ้นให้กระดูกถูกทำลายเกิดการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง และเมื่อเรานอนนิ่งๆ ในตอนกลางคืนความเจ็บปวดก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นบางคนถึงกับเล่าว่า กลางวันยังพอทนได้ แต่พอตกดึกเจ็บจนต้องลุกขึ้นมานั่งนอนไม่ได้เลย และสุดท้ายเมื่อไปตรวจก็พบว่าเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้น สิ่งที่ควรสังเกตคือ ปวดกระดูกโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ปวดรุนแรงขึ้นในตอนกลางคืนแม้ไม่ได้ใช้งานร่างกาย ปวดต่อเนื่องเป็นเวลานานหลายสัปดาห์และกินยาแก้ปวดก็ไม่ดีขึ้น ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆอย่าชะล่าใจนะครับรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้แน่ใจจะดีที่สุด 2. เหงื่อออกมากผิดปกติในตอนกลางคืน Night Sweat เศร้าสัญญาณเตือนที่เสื้อผ้าเปียกชุ่มบอกคุณ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างครับ ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพบว่าเสื้อผ้าเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อต้องเปลี่ยนชุด หรือที่นอนเปียกจนต้องหาผ้าเช็ดตัวมารองทั้งๆที่ห้องก็เย็นสบายเปิดแอร์ปกติไม่ได้ห่มผ้าหนา อาการแบบนี้เรียกว่า Night Sweat ครับ จริงอยู่ที่บางครั้งเหงื่อออกในตอนกลางคืนอาจมีสาเหตุมาจากสภาพอากาศที่ร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนแบบนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของโรคบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาว สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเซลล์มะเร็งจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานมากเกินไปทำให้ร่างกายหลั่งเหงื่อออกมาเหมือนกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคทั้งๆที่จริง ๆ แล้วไม่มีเชื้อโรคอยู่เลยบางคนถึงกับบอกว่า นอนแอร์ 25 องศายังเหงื่อออกจนเสื้อเปียก หรือทุกคืนต้องตื่นมาเปลี่ยนชุดนอน ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ไม่ควรคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่ควรสังเกตคือ เหงื่อออกมากจนเสื้อผ้าหรือที่นอนเปียกชุ่มในทุกคืน ไม่ได้ออกกำลังกายหรืออยู่ในสภาพอากาศที่ร้อน แต่ก็ยังมีเหงื่อท่วมตัว มักมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุหรือมีไข้ต่ำๆในตอนกลางคืน หากคุณมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุโดยละเอียดนะครับ 3. ไข้ต่ำๆในตอนกลางคืน ความร้อนรุ่มที่ซ่อนเร้น อีกอาการหนึ่งที่หลายคนมักมองข้ามไปก็คือไข้ต่ำๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามักจะมีอาการในช่วงกลางคืนหลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาแต่เมื่อไปพบแพทย์กลับไม่พบเชื้อโรคใดๆในทางการแพทย์มะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งเม็ดเลือดหรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมักจะทำให้เกิดอาการไข้ต่ำๆเรื้อรังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลากลางคืนเพราะเซลล์มะเร็งจะปล่อยสารบางอย่างออกมาทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะอักเสบตลอดเวลาและเมื่อระบบภูมิคุ้มกันทำงานมากขึ้นในตอนกลางคืนอาการไข้ก็จะยิ่งปรากฏให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่แตกต่างจากไข้หวัดทั่วไปคือ ไข้ไม่ค่อยหายเอง กินยาลดไข้ก็ไม่ค่อยได้ผล เป็นหายหายเรื้อรังนานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน บางคนเล่าว่ากลางวันไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอตกดึกตัวร้อนทุกคืนถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆแนะนำให้ไปตรวจเลือดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ ทำไมอาการเหล่านี้ถึงมักจะปรากฏในช่วงกลางคืน ในช่วงเวลากลางวันเราอาจจะวุ่นวายอยู่กับการทำงานการเดินทางหรือกิจกรรมอื่นๆทำให้เราไม่ได้สังเกตอาการเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มากนัก แต่เมื่อถึงเวลากลางคืนร่างกายของเราจะอยู่ในสภาวะที่นิ่งเงียบสงบไม่มีสิ่งอื่นใดมารบกวนสมาธิทำให้ความผิดปกติต่างๆเช่นปวดกระดูกเหงื่อออกหรือไข้ต่ำๆแสดงออกมาให้เห็นได้อย่างเด่นชัดมากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้สึกถึงอาการเหล่านั้นได้มากกว่าเดิม สรุป หากคุณมีอาการทั้ง3อย่างที่กล่าวมาข้างต้น สิ่งสำคัญคือการสังเกตตัวเองอย่างใกล้ชิดและรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงแต่ผมขอย้ำนะครับว่าการมีอาการเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นมะเร็งอย่างแน่นอน แต่ถ้าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆหลายคืนติดต่อกันและรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของคุณอย่ามองข้ามนะครับควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจให้ละเอียดเพราะการตรวจพบโรคในระยะเริ่มต้นจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้มากยิ่งขึ้น แต่ตรงนี้อาจเป็นประเด็นที่หลายคนมีความเห็นแตกต่างกันนะครับบางคนอาจมองว่าการตื่นตระหนกกับอาการเล็กๆน้อยๆอาจทำให้เกิดความเครียดโดยไม่จำเป็นในขณะที่บางคนอาจมองว่าการระมัดระวังและตรวจเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับอาการเหล่านี้หรือไม่มาแชร์ความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ